สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า นี่เห็ดขอนสนค่ะ นี่ๆ มาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจั่งใดดีกับเห็ดขอนสนเฮานี่ค่ะ อวบๆ ก็มีค่ะ แต่ว่าอยากกระแด่งกระแด่งอยู่จั่งอวบๆ จั่งซี้ เนี่ย เห็ดขอนสนค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ครับ ต้มน้ำค่ะ ให้มันเดือด ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ใส่เห็ดขอนสนเฮาลงไปค่ะ เห็ดมันย่อยยากค่ะ ต้องต้ม ต้องต้ม ดอกกำลังตะเอาะตะแอะเลยจ้า คือหลายแท้ สิ่งมีชีวิตมานำ เห็ดขอนสนคือหลายแท้พี่น้อง กินเห็ดขอนสนนี่งดดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ ต้มไปครึ่งชั่วโมงค่ะ ตอนต้มฟองก็จะค่อนข้างหลายค่ะ มันแหละฟูมมงฟูมหม้ออยู่ ต้มให้มันเดือดๆ นะคะ ครึ่งชั่วโมง อันเดือดซื่อๆ บ่ต้องแบบว่าฟูมนะ จั่งสูงสุดมันเดือดแล้วก็ผ่อนลงมาจักหน่อยค่ะ บ่ให้มันฟูมกระดอกกระเดี้ยนะ ให้มันพอเดือดๆ จ้ะ บ่ให้มันล้นหม้อ ปุดๆ นี่ละจ้า เตาแม่ขวัญ 12 เบอร์ ตอนนี้ลดลงมาอยู่เบอร์ 8 จ้ะ เบอร์ 8 ยังปูมหม้ออยู่ค่ะ คือมันฟองมันล้น ตอนนี้ลดลงมาเหลือเบอร์ 6 ไฟกลางเลยค่ะ แต่ว่ายังเดือดอยู่นะ ค่ะ เห็ดขอนสนเฮา ต้มอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ 30 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ไปล้างน้ำแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดกับข้าวได้เลยค่ะ สิเอาไปลาบ ไปซุป ไปแกงได้เลยจ้า เดี๋ยวไปล้างน้ำจ้ะ ก็เอามาล้างจ้า ก็เอามาล้างนะคะ ล้างแล้วก็เดี๋ยวเอาลงล้างในหม้ออีกรอบค่ะ ก็ลงมาล้างอีกรอบ เพราะว่าก่อนต้มบ่ได้ล้างอะค่ะ เนี่ย เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องต้ม แล้วก็ต้องมาผ่าน้ำเย็นอยู่แล้ว ก็ล้างนี่แหละจ้า เห็นไหม เห็ดขอนสนเนาะ ตรุตริ แล้วก็เอาไปแกง ไปทำ ไปเฮ็ดกับข้าวได้เลยค่ะ ต้มอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรือบ่ก็ต้มสองน้ำไปเลยจั่งซี้ค่ะ ต้มสองน้ำก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเห็ดย่อยยาก แล้วก็มันก็คนแพ้หลายนำค่ะ เพราะว่ามันอยู่นำต้นสน มันยางสนมันเฮ็ดให้คนแพ้นะ ก็เลยนี่แหละค่ะ ยางสนเฮ็ดให้คนแพ้ ก็เลยต้องต้มน้ำออก แต่ว่าเราต้องเก็บจากตอสนที่แบบว่าตายโดนๆ แล้ว ตอสนเปื่อยค่ะ หรือบ่นำฮากสน นำขี้ดินจั่งซี้ค่ะ บ่เก็บนำต้นเป็นๆ เด้อจ้ะ สนเราเรียบร้อย จะเอาไปทำ เอาไปเฮ็ดกินได้เลยค่ะ จะเอาไปแกง เอาไปลาบ เอาไปตำแจ่ว ไปซุป ได้ทุกเมนูค่ะ ไปผัดก็ได้ จ้า โอเคนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ สำหรับการเตรียมการเอาไปเฮ็ดกินของเห็ดขอนสนจ้า ขอบคุณหลายๆ ซุผู้ซุคนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์แม่ขวัญนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า